เต้ค่ะเอาเรื่องที่เกิดขึ้นกับ The Face เลยละกันค่ะเอาพูดถึงพี่เมนพี่มาช่าก่อนละกันว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงยังไงถึงแบบมาเป็นพี่คริสได้
จริงๆเอาเบาๆเนาะ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วขออธิบายว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดและการถ่ายทำอะครับมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะว่าเราอะต้องออกอากาศตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วถูกไหมครับอันนี้ย้อนให้ฟังก่อนนะครับแล้วนั่นก็เลยเลื่อนมาเป็นกุมภาปีนี้ใช่ไหมจริงๆก็มันจบไปแล้ว
อืม
แล้วก็จะเห็นอยู่ตลอดว่าคุณเต้เองอะไปรายการไปออกงานก็ไปกับพี่ช่า
อืม
แล้วก็ไปกับพี่เกดไปกับพี่บีไปกันทั้งหมดเลยก็ยังไปอยู่ต่อเนื่องไปจริงๆไม่มีอะไร ที่แบบอะไรอะไรหรอกครับมันคือว่ามันเป็นการทำงานแหละนะครับแล้วจริงๆอ่ะขออนุญาตให้อยากให้เกียรติพี่ช่าซึ่งเป็นผู้ใหญ่กว่าเราแล้วก็จริงๆเรารักกันเคารพกันน่ะให้พี่ช่าเป็นคนชี้แจงน่าจะถูกต้องกว่าตามมารยาทแล้วได้ไม่อยากพูดอะไรที่แบบเดี๋ยวผู้ใหญ่ไม่รักอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างการ
กับพี่ชามีโอกาสได้พูดคุยกันไหมเต้
คุยตลอดเอาจริงๆเพราะว่าแล้วก็ไลน์คุยกันใช่ไหมครับแล้วหลังจากปีที่แล้วอ่ะเราก็ยังออกรายการล่าสุดยังเพิ่งไปออกสามแซ่บ อะไรด้วยกันอยู่เลยอ่ะจริงๆแล้วก็มีงานก็ไปออกตอนเช้าพี่ช่าก็เพิ่งไปออก เรื่องเล่าเช้านี้รายการของช่องให้นะครับแล้วก็ทัวร์ไปรายการอื่นๆของช่องให้อะไรอย่างเงี้ยกินข้าวก็กินข้าวอย่างกันวันก่อนเนี่ยล่าสุดนี้จะมีงานไปออกด้วยกันด้วยซ้ำไปแต่ว่า ต่างคนต่างไปไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่ได้นั่นก็ไม่มีอะไร
อย่างการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ค่ะคุณเต้เป็นสิ่งที่ทางพี่ชาเลือกเองหรือว่า มันยังไงคะถึงมาเกิดแบบนี้
ขอให้ทางพี่ช่าเป็นคนพูดชี้แจงดีกว่าส่วนคุณเต้เราอ่ะ รักและเคารพพี่ช่าอยู่เสมออยู่แล้วแล้วก็ เราคุยกันอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ ในการทำงานเนี่ย พูดได้ชัดเจนว่าคุณเต้คุยกับโปรดิวเซอร์คุยกับ ทีมงานทุกๆคนแล้วก็ทีมงานทุกๆคนก็คุยกับดาราทุกๆคน <laughs> แล้วทุกคนสื่อสารกันนะครับเพราะฉะนั้นเป็นการพูดคุยกัน และก็ ไปด้วยไปแยกย้ายกันไปได้ในทางที่ดี
คือเหมือนเป็นการตัดสินใจร่วมกันทั้งหมดโดยพี่ชาอะไรอย่างเงี้ย
ให้อยากให้ผู้ใหญ่พูดดีกว่าเนาะนะครับแต่ว่าคุณเต้ จุดประสงค์ของคุณเต้นะอย่างแรกเลยคือว่าต้องทำให้รายการเนี่ยดำเนินได้ก่อนตอนนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหัวใจของรายการคือ ต้องมี mentor 3คนและดำเนินไปได้อย่างราบรื่นเพราะว่าเด็กๆก็ทำการแข่งขันอยู่เราต้องคิดถึงชีวิตของเขาก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ข้อ แต่อย่างแรกสุดเลยคือต้องคือคิดถึงชีวิตของรายการเพราะชีวิตของรายการเนี่ย เป็นเหมือนลูกคุณเต้อะเราเป็น แม่เราก็แบบว่าเราก็อยากแบบทำให้รายการเราดีที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้น ก็แก้ปัญหาไปทีละ step
เต้ขอ ย้อนมองถามว่าเรื่องตอนเซ็นสัญญามันมีระบุไหมครับว่าจะต้องอยู่จนจบซีซั่นหรือว่ายังไง
โนอันนี้ เป็นคำถามที่ยากมาก มันจริงๆ ก็เป็นทุกอย่างเป็นไปตามมืออาชีพเนอะนะถ้ามืออาชีพทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้นครับ ถ้าให้ผู้ใหญ่เป็นคนชี้แจงเนาะให้ผู้ใหญ่เป็นคน
พอทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่เราแบบคุยกันตั้งแต่แรกเรารู้สึก fail ไหมคะในฐานะ
เป็นไปตามที่เป็น <laughs> ไม่มีอะไรที่ไม่เป็นไปตาม
คือแต่ว่าคุณเต้สามารถอารมณ์มารวยให้ได้ ไม่ต้องตามสัญญาเป๊ะๆหรือว่า
หมายถึงตอนแรกเราก็คาดหวังว่าแบบพี่ชาอาจจะอยู่จนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมันเป็นแบบนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะในฐานะที่แบบเป็นคนผู้จัดรายการนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวจะไปกันใหญ่ เดี๋ยวมาตอบแล้วเดี๋ยวก็แบบว่าเนื้อออกมาให้เอ๊ะหรือจะตอบคู่กันเลยดี
ว่า
อ่ะหรือจะอย่างนั้นดีกว่าไหม
เป็นการยืนยันไปเลย
ว่าหรือจะอย่างนั้นดีเอาไหมจะได้แบบว่าจะจบม้วนเดียวจบก็ดีเหมือนกันเอาอย่างนั้นอาจจะดีกว่าเนาะ
หลายคนคาดหวังว่า Final Walk จะได้เห็นพี่มาช่ากลับมาไหม
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้คุยถึงตอน Final Walk เนื่องจากว่า Final Walk เนี่ยครับเป็น สด แล้วก็เราเพิ่งได้รับความกรุณาจากทาง สถานีว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นยืดเวลานะครับแล้วก็อาจจะอยู่ตอนช่วง เย็นๆแล้วขึ้นมาอีกหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคุณได้กำลังเตรียมการอยู่ว่าถ้ายืดเวลาแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอันนี้ขอแบบว่าอีก step หนึ่งถึงจะติดต่อว่าใครจะมาบ้างนะครับ ใช่
แต่รายการตอนล่าสุดออกไปพี่เต้ได้คุยกับพี่มาช่าบ้างไหมคะ
คุยครับคุยอ๋อหมายถึงว่าตั้งแต่
ตั้งแต่เทปล่าสุดยังไม่ได้คุยเลยไหมคะ
ยัง ไม่ได้คุยยังไม่ได้คุยเพราะว่า ไม่อยู่ด้วยไม่ยังไม่สะดวกด้วยแล้ว ก็เดี๋ยวสงสัยวันนี้ต้องคุยแล้วเวลาเนี่ย
แล้วในไอจีมันเป็นไงบ้างครับในไอจีคุณเต้เวลา
สงสัย ก็โดนตามระเบียบก็โดนระเบียบตั้งแต่วันแรกอ่ะตั้งแต่แบบว่าพอเบรก3ก็โดนแล้วมั้งเบรก3ก็แบบมาแล้วอะไรเกิดขึ้นเบรก4นี่โอ้โหเริ่มแบบว่าติ้ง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 อะไรอะไลน์เนี่ยไลน์ เนี่ยนะก็โอเคแต่ว่า ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ต้องการอยากให้ชี้แจงแหละเพราะเขางงนิดหนึ่งว่าอะไรเกิดขึ้นแต่เราก็ว่าเราก็บอกประมาณหนึ่งแล้วในรายการคือในรายการเนี่ยก็พูดเยอะไม่ได้เพราะว่าหัวใจของมันคือต้องทำการแข่งขันต่อก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าโอเคจบเริ่มเดี๋ยวนี้เอาทำงานต่ออันนี้คือว่ามันก็เหมือนก็ดีอ่ะดีในแง่ที่ว่าเด็กๆก็เจออุปสรรคในการทำงานเขาก็ต้องตั้งสติมีสติต่อไปในการทำงาน
ได้ยืนยันว่าไม่ได้ปลดใช่ไหมครับแค่เป็นการตกลงกัน
พูดคุย
ความเต็มใจของทุกฝ่าย
เป็นการพูดคุยกัน ใช่เป็นการพูดคุยกัน แน่นอนนะครับในส่วนของเต้ได้ขออนุญาตพูดแค่นี้ว่าไม่ได้มีอะไรแล้วก็ นั่งคุยกันทุกฝ่ายแล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้ก็ต้องถามผู้ใหญ่
คือตอนคุยนี่เข้าใจกันดี
เข้าใจสิเอาเต้เข้าใจอ่ะเต้เข้าใจ
คือคุยกันทุกอย่างด้วยดีถูก
มันหลายเดือนมาแล้วต้องเข้าใจแล้ว
ฮะเต้เข้าใจอ่ะเต้ไม่รู้เต้เข้าใจแล้วเต้คิดว่าพี่ชาก็เข้าใจนะ มันจบไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วใช่
คืออย่างตอนนี้คนที่ไม่รู้ว่าของเต้อย่างกระแสในเน็ตก็จะบอกว่าแบบทางรายการปลดพี่มาช่าอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าคนมองในรายการลบพี่เต้อยากจะชี้แจงอะไร
อะไรไม่เห็นเคยได้ยินอันนี้มาก่อนเลยเดี๋ยวก่อนนะสิ่งที่ได้ยินตลอดมาคือพี่ชาถอนตัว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 อันนี้เพิ่งได้ยินแค่ว่าปลดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว คิวไว้
คิวไม่ได้ไปญี่ปุ่นอะไรต่างๆก็เป็นอันเรื่องใหม่แล้วเรื่องอันนี้ไม่
เครียดไหมคะตอนนี้
ทำไมพี่เต้ถึงอยากให้พี่ชาออกมาตอบเอง
ไม่ก็อยากให้เกียรติพี่ชาแล้วก็พี่ชาเป็นผู้ใหญ่กว่าเรานะครับแต่ว่าโอเคในเรื่องของรายการเนี่ยคุณได้ตอบในส่วนของรายการที่ตอบอยู่เนี่ยเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของ Executive Producer ล่ะอันนี้เราก็ตอบแล้วว่าอยากให้ก็คือเป็นเรื่องของการทำงานแล้วก็อยากให้ ทางผู้ใหญ่เนี่ยออกมาชี้แจงในส่วนของเขาด้วยเพราะว่าคุณได้พูด ปุ๊บแล้วไม่ได้พูดด้วยกันเดี๋ยวก็ไปกันไปมาเดี๋ยวก็กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างนี้แต่สงสัยต้องพูดพร้อมกันแล้วเปล่าเนี่ย
ซีซั่นนี้พี่เต้ strong ขึ้นยังคะ ตั้งรับได้
อยากจะบอกว่าปีนี้โดนกระหน่ำจนแบบตอนปกติอะสตรองกว่านี้นะปีนี้รู้สึกว่าก็ เพราะว่าเดิมอะตรงนี้จะบอกว่าเดิมอะทำไปออกไปประมาณหนึ่งใช่ป่ะฮะแต่ปีนี้มันทำเสร็จแล้วมันน่าออกแล้วมันมีเวลาได้อะไรเยอะเยอะเหมือนกันก็โอเคอะก็ โอเคก็ดีขึ้นแล้วครับ
แสดงว่าปีหน้ายืนยันว่าจะมีซีซั่นที่
มีครับมีครับแล้วก็ The Face Men ตอนนี้เริ่มแล้วจะออดิชั่นวันที่ 30 เมษาก็คือหลังต่อจาก Final Walk เลย แล้วเดี๋ยวจะออกโฆษณามาให้ดูกันว่าจะ recruit ยังไงที่ไหนอะไรยังไง แต่ว่าปีนี้เราจะทำเป็นแบบไม่จำกัดเชื้อชาตินะครับ
การันตีความมันหน่อยได้ไหมคะหลังจากนี้พี่เต้ค่ะ
ไม่ใช่ อ๋อหลังจากนี้คุณได้ว่ามัน ค่อยให้รอดูแล้วกัน เราไม่อยากการันตีแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาการันตีแล้วแบบว่า ก็ยังไม่เห็นชอบเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณได้ว่ามันจะคลี่คลายของ2 อาทิตย์ที่ผ่านมา หรืออย่างน้อยเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรกันเล็กน้อยเสาร์นี้มันน่าจะคลี่คลายแล้วครับโอเคครับ
พี่เต้คะขออนุญาตถามว่าทำไมถึงมาลงตัวที่คริสที่จะมาแทนพี่มาช่า
ยังไงก็แล้วแต่คุณได้ยืนยันว่าเดิมก่อนหน้าที่จะเริ่มซีซั่น3อ่ะเราติดต่อพี่คริสก่อน เพราะว่าซีซั่น1เราก็ติดต่อพี่หญิงกับพี่พลอยก่อน ให้เขาปฏิเสธ ถ้าเขาไม่สะดวกที่จะทำก่อนนะครับเพราะว่าเราให้เกียรติ mentor แรกก่อน ซึ่งอันเนี้ยคิวพี่คริสเนี่ยมีละคร แรกเดิมทีพี่ช่า ถ่ายไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยคิวพี่คริสเคลียร์ขึ้น และข้อที่ 1 ข้อที่ 2 คือคิวได้ข้อที่ 1 แต่ที่สำคัญที่สุดคือพี่คริสเนี่ยเล่นเกมเป็นแล้ว เล่นเกมเป็นแล้วคิวได้แล้ว แล้วมาปุ๊บต้องทำงานได้เลยทันทีและต้องแบบแข็งแรงมาก มันก็เลยมันเป็น perfect choice อะมันลงตัวที่นี่ครับแค่นั้นเองไม่มีอะไร